สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเนาะ สุดท้ายของสัปดาห์ วันนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ช่วงเช้าก็ลงแนวทางของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยไปแล้ว ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย ก็วันนี้ก็สายๆ นะครับเนาะ สายๆ ก็เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะ หรือว่าลาวพัฒนา รอบ 2 ทุ่มนะครับ ให้ลุ้นกันนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยก็รอเสาร์หน้านะครับเนาะ ช่วงนี้ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน ศึกใหญ่ ศึกเงินแสนก็เสาร์หน้านะครับเนาะ อีกหลายวัน ช่วงนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะ ใครชอบตัวไหนยังไงจัดเลยนะครับเนาะ ได้ตัวดีๆ เด็ดๆ ดังๆ จากไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกคน ช่วงนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันฆ่าเวลานะครับ ลาวพัฒนาก็จันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ มีให้ลุ้นอาทิตย์ละ 3 วัน ส่วนของฮานอยมีทุกวันนะครับ มีทุกวันเลย ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ แล้วก็ไปให้อาหารปลาอาหารนกก่อนกลับ เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมครับเนาะ ให้อาหารปลาอาหารนกก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่ง ให้เขาอิ่มท้องนะครับเนาะ อิ่มท้องอิ่มไส้ก็เป็นการต่อชีวิตเขา ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ทำบุญมีหลายรูปแบบมาก ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับเนาะ เอาที่สบายใจ ประมาณนี้เนาะ เล็กๆ น้อยๆ ว่ากันไปนะครับเนาะ นานๆ มองหน้ากันนะครับ เจริญหูเจริญตา มี FC ทักมาทางหลังไมค์ผมนะครับเนาะ ว่าขายน้ำมันอยู่ไหม ขายนะครับเนาะ ขายน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคา แก้ปวดหลังแขนขาอยู่ไหม ขายเหมือนเดิมนะครับ ขายเหมือนเดิม เบอร์โทรก็เบอร์ที่เคยให้ไปนะครับเนาะ 0838539149 นะครับเนาะ เบอร์ไลน์และเบอร์โทรอันเดียวกัน บันทึกไลน์ไว้เลยนะครับเนาะ ใครเล่นไลน์ แต่ใครไม่เล่นไลน์ก็มีอันดังกล่าวก็โทรมาได้เลย มีขายเหมือนเดิมนะครับ มีขายเหมือนเดิม แล้วก็มี FC คนหนึ่งถามนะครับเนาะว่า มีน้ำยาแก้ปวดหลังแขนขาแล้วมียาแก้ริดสีดวงไหมว่างั้นนะครับเนาะ ไม่มีนะครับเนาะไม่มี แต่ว่าใครเป็นริดสีดวงขอนอกเรื่องหน่อยนะครับเนาะ เพราะถ้ามีประสบการณ์ตรงครับเนาะเป็นเองแล้วก็ใช้เองแล้วหายนะครับเนาะหาย เดี๋ยวมีเวลา จะทำคลิปให้นะครับเนาะทำคลิปให้ว่าใช้อะไรยังไง อันนี้ส่วนตัวนะครับ คนอื่นจะหายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเนาะนี่ส่วนตัวบ่าวสารคามเป็นเองนะครับเนาะ ปีที่แล้วนี่เอง เป็นเองแล้วก็ใช้แล้วหายเองนะครับเนาะหายเอง มีวิธีทักมาว่ามีไหมประมาณนี้ ผมไม่มีนะแต่ผมก็บอกอาการเบื้องต้นไปแล้วว่า ผมใช้อย่างนี้นะหายประมาณนี้ เดี๋ยวว่าผมทำคลิปนะครับเนาะไม่รู้จะผิดกฎของ YouTube หรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะทำคลิปให้ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับเนาะแต่บ่าวซามเป็นเองนะครับเนาะเป็นเองเลย แต่บ่าวซามไม่มียาขายนะครับเนาะบอกก่อนไม่มียา บอกวิธีเฉยๆนะครับเนาะถ้ามีเวลาอัดคลิปลงเผื่อมีเป็นประโยชน์ของคนอื่นนะครับเนาะเผื่อเป็นประโยชน์ เผื่อไปใช้แล้วได้ผลนะครับเนาะประมาณนี้ ก่อนอื่นก็ดูผลของไอ้ลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะที่ผ่านมาก่อน เลข6ตัวนะครับมี 21 17 8 6 2 1 1 1 7 8 6นะครับ2ตัวล่างก็17 2ตัวบนก็86 3ตัวบนก็786นะครับ17กับ86 17บ่าวสามก็ได้เป็นเลขหนึ่งครับเนาะเป็นตัวกลับ71แต่เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะบ่าวสามเด่นให้วิ่ง7วิ่ง8นะครับเนาะเด่น7เด่น8ซื้อตัวไหนก็ได้ให้ติด2ตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนที่บ่าวสามพูดไว้นะครับเนาะ บ่าวสามจับคู่ให้70 71 72 79ก็มาที่71 17ตัวกลับเป็นตัวเน้นเลยนะครับ เต็มๆเลยเข้าตัวเจาะเลยนะครับเนาะ บ่าวสามบอกไว้ว่าถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้4คู่นี้ก็เอา6คู่ที่เหลือจัดไปเลยนะครับเนาะหลัก7หลัก8มีให้ลุ้นแน่นอนก็ โชคดีไปครับเนาะเข้าตัวเจาะตัวเน้นเลยใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็ชมเพื่อความบันเทิงไป เดิมมันเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปคนเราแคปเหมือนเดิมสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนา ถ้าใครสะดวกจดถ้าจดไม่ทันก็อย่างที่เคยพูดประจำนะครับขึ้นโพยไว้ให้ก็ กดหยุดคลิปจดได้เลยครับเนาะ วันนี้เด่น1เด่น2นะครับ เด่น1เด่น2จับคู่ 29 28 27 26 19 18 17 16นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่น1เด่น2นะครับจับคู่ 29 28 27 26 19 18 17 16 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 28 27 แล้วก็ 18 นะครับ 28 27 18 3 คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ 17 เป็นตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับเนาะแต่เป็นสูตรมันได้มาอย่างนี้ก็ต้องเอามานะครับเนาะ จะตัดทิ้งก็เสียดายเผื่อมันมาครับเนาะส่วนใหญ่ถ้าตัดทิ้งชอบแม่นนะครับเนาะชอบตัดแม่นมากเลยเลขบานแต่ไทยแต่ตัดตัวที่มันออกทิ้งนะครับเนาะมันเคยมีนะครับเนาะก็เลยไม่ตัดทิ้งนะครับเนาะ ก็เลยเอามาครับเนาะ เป็นสูตรของมันแล้วก็มันมีอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ เอาตัวเดิมมาออกมีอยู่เรื่อยๆอย่างกวด28นะครับเนาะใครจำได้ ถ้าใครคอตำเราน่าจะไม่ลืม28ออกแล้วออกอีก84ออกแล้วออกอีกนะครับเนาะ กับ50ออกแล้วออกอีก ออกจนจำได้นะครับเนาะพูดง่ายๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนชุด3ตัวนะครับมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมชุด3ตัว มี928 927 018 019นะครับ4ชุด 4ชุดนี้ให้เน้นไปที่928 927แล้วก็018นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับเนาะ ก็เมื่อ อาทิตย์ก่อนแล้วก็ฟุกไปนะครับเนาะได้3ตัวแตกไป ชุดโต๊ดนะครับเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับคอตำลาวนะครับเนาะลาวพัฒนา ก็ครบถ้วนนะครับ2ชุด2ตัวและชุด3ตัวนะครับเนาะ สำหรับคอตำลาวถ้าชอบก็ลงทุนครับเนาะถ้าไม่ชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงไปเพราะว่า ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะมีให้ลุ้นอีกวันจันทร์หน้าถ้าไม่ชอบนะครับเนาะ แต่ดูแล้วไม่เข้าท่าเลยแอดไม่เข้าท่าก็ข้ามไปก่อนครับเนาะยังไม่ต้องขึ้นเวทีนะครับเนาะปล่อยผ่านไปก่อน รอวันจันทร์นะครับเนาะรอวันจันทร์ ถ้าวันไหนถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะค่อยขึ้นเวที แต่ถ้าอดใจไม่ได้นะครับเนาะแต่งบน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้28 27 18 28 27 18นะครับจัดไปครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ลุ้นครับเนาะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ถ้าไม่ลงทุนต้องจิตไปรวมนิดนึงเอาประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ